โอ้โห ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลร่างทองแล้วครับ จังหวะเปิดเข้ามาตรงนี้ครับ และยิงเข้าไปนะครับลิเวอร์พูลนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากเคอร์ติสโจนครับ แล้วก็มาได้ประตูที่สองครับจากโซบอสไลครับ โอ้โห กดเน้นๆ และไม่ใช่แค่เพียงเท่านั้นครับ จุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในช่วงครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบแปด แล้วครับ เดี๋ยวดูครับวันนี้เล่นโคตรดีครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงเข้าไปครับเรียบร้อยครับ สามประตูต่อศูนย์ส่งให้ลิเวอร์พูลเข้ารอบ เอ เอฟ เอ ครับ เอาละครับ สวัสดีครับ แตงโมลงปิยพงษ์ยิงวันนี้มาติดตามหลังเกมการแข่งขันนะครับ ฟุตบอล เอ เอฟ เอ ครับ อังกฤษรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายครับทุกท่านฮะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลร่างทองจริงๆนะครับสำหรับเกมการแข่งขันวันนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็จัดตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะ คือก็มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียน rotation นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันสักนิดหนึ่งนะครับ ผู้รักษาประตูครับอลิสันเบเกอร์ครับ กองหลังเนี่ยเป็นเคอร์เกส วันนี้ก็มี assist ด้วยนะ ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเปิดมาลูกแรกนะครับเวอร์กิลฟันไดครับ โกนาเต้ เคอร์ติสโจนมีประตูด้วยนะครับ แม็กอาลิสเตอร์ยืนอยู่ตรงกลาง และอย่างที่บอกครับโซบอสไลน์เวลาเจอเกมแบบนี้เนี่ยเอามายืนตรงกลางดีกว่าดีกว่าครับโซบอสไลน์มีประตูกักโปเวียสซาร่าเล่นโคตรดีครับ แล้วก็เคียซ่านั่นเองนะครับ ขณะที่ทางผู้มาเยือนเนี่ยเขาก็มีสับตัวผู้เล่นเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ แล้วก็เกมนี้ต้องบอกเลยครับว่าเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไบรตันนะครับ เหมือนทุกๆเกมช่วงนี้แย่จริงๆแหละครับอ่ะแต่ก็ต้องบอกว่ามันจะมีช่วงนาทีที่ สามสิบห้า เนี่ยนะครับลิเวอร์พูลครับพลาดโอกาสขึ้นนำอย่างน่าเสียดาย จังหวะที่โคดี้กักโปครับส่งบอลไปซุกก้นตะข่ายได้แล้ว แต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยเขาปฏิเสธนะครับ ประตูเนื่องจากถูกจับล้ำหน้าไปก่อน แต่ว่าสุดท้ายก็หนีไม่รอดอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นความพยายามนะครับของ ลิเวอร์พูลแหละครับที่มาได้จนได้นะครับ สามารถที่จะพังประตูเข้าไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับ มิลอสเคอร์เคสเนี่ยเปิดให้กับเคอร์ติสโจนเข้ามายิงไปแบบเน้นๆ พาหงแดงออกนำ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยโซบอสไลน์มาบวก สองศูนย์ นะครับ จากจังหวะโต้กลับเร็วนะครับ แล้วก็เป็นโคดี้กักโปครับวางบอลยาวให้กับซาร่าตวัดจ่ายจังหวะเดียวเมื่อกี้สวยมากนะครับ แล้วก็มาเป็นจุดโทษนะครับ โอ้แล้วก็เป็นซาร่าเรียกฟาวล์ด้วยในกรอบเขตโทษนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยลุกมาสังหารเองไม่พลาด แล้วก็ สามศูนย์ จะไปเหลืออะไรอะครับ โอ้สุดๆไปเลยครับ สามประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูลเกมนี้ทำไม่ดีนะส่วนช่วงท้ายเกมเนี่ยนาทีที่ แปดสิบเอ็ด มีริโอเอ็นกูโมฮาดาวรุ่งตัวสำรองก็ส่งเข้าประตู ส่งฟุตบอลเนี่ยเข้าประตูไปได้อีกครั้ง แต่ก็ถูกจับล้ำหน้า นะครับคือเกมนี้เนี่ยถ้าให้พูดกันตามตรงคือลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะไบรตันไม่ได้ยากมากนะครับตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะคืออันนี้คือหลักๆเลยสามประตูก็ยิงกันยับรวดเดียวนะครับเกมเป็นของลิเวอร์พูลแทบจะทั้งหมดเนี่ยนะครับและซาลาห์เนี่ยถ้าดูนะจากเว็บไซต์ของต่างประเทศเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าเออนี่คือครั้งที่สามเท่านั้นเองตั้งแต่เล่นให้กับลิเวอร์พูลมานะครับในการที่เกมหนึ่งมีทั้งแอสซิสต์มีทั้งประตูแล้วก็สามารถเอาชนะจุดโทษได้นะครับนั่นก็คือเกมที่สามเท่านั้นเองสองครั้งก่อนหน้านี้คือการเจอกับนิวคาสเซิลและก็เจอกับอาร์เซนอลนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับคือซาลาห์ตอนนี้ร่างทองว่างั้นเถอะนะครับฟอร์มดีสุดๆไปเลยและก็รวมไปถึงอีกหนึ่งสถิตินะครับเขาบอกว่าตั้งแต่สตาร์ทฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เนี่ยทั้งยิงทั้งจ่ายเนี่ยนะครับใน สิบห้า เกมแตกต่างกันไปสำหรับลิเวอร์พูลในทุกรายการเขาบอกว่าขาดอีกเก้านะครับขาดอีกเก้านะครับจะเป็นสถิตินะครับมากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในช่วงนี้นะส่วนผลงานคนอื่นๆเนี่ยนะครับก็คือถ้าจะมาดูแบบสรุปภาพรวมเลยนะครับก็ สิบเอ็ด line up ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยนะครับก็อลิสันเบเกอร์นะครับคือผลงานเนี่ยมีความยอดเยี่ยมนะแต่ก็มีจังหวะเซฟสำคัญสำคัญช่วงท้ายแต่มันมีเรื่องของการเปิดบอลด้วยเท้าเนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาพอสมควรนะบางจังหวะเนี่ยมันอาจจะหวาดเสียวไปบ้างแต่ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความกล้าเล่นนะครับแต่ผมว่าไม่น่าจะใช่ปัญหาเท่าไหร่นะถ้าหากว่าสามารถมีสมาธิควบคุมมันได้นะครับเคอร์ติสโจนนี่สัมภาษณ์เลยนะหลังจากจบการแข่งขันเนี่ยแล้ววันนี้เจ้าตัวเนี่ยฟอร์มดีด้วยเขาบอกว่าไม่ว่าทีมเนี่ยจะต้องการเขาเล่นตำแหน่งไหนนี่เขาเล่นได้หมดนะครับจังหวะบอลบล็อกสำคัญสำคัญในช่วงต้นครึ่งแรกเนี่ยวิ่งหาพื้นที่ได้ดีในจังหวะจบสกอร์ให้ทีมขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับแต่จากรายงานเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยก็อาจจะมีการจ่ายบอลผิดพลาดบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะอิมาโกนาเต้ครับอิบราฮิมาโกนาเต้ผลงานยังดีต่อเนื่องเกมรับเก็บคลีนชีทได้นะครับถือว่ายอดเยี่ยมฟันไดกลับมาแล้วนะครับรับมือทุกจังหวะนะครับไม่ปล่อยให้เดียโกโกเมสได้มีโอกาสเข้าไปทำประตูได้ทั้งลูกกลางอากาศทั้งลูกภาคพื้นดินนะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนว่าฟันไดเนี่ยจะโฟกัสกลับมาแล้วแหละคือเคอร์ติสโจนก็บอกนะว่าตอนนี้รู้สึกว่าทีมเนี่ยโฟกัสกลับมาได้และอีกหนึ่งคนนะครับก็ยืนยันว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงต้องเอามิลอสเคอร์เคชมาคือถ้าโชว์ผลงานได้แบบนี้เนี่ยหายสงสัยนะคือผลงานก็ยกระดับต่อเนื่องบู๊ทุกจังหวะดุดัน นะครับเกือบทำประตูได้มีแอสซิสต์นะครับอันนี้แหละก็คือสิ่งที่แฟนลิเวอร์พูลอยากจะได้จากมิลอสเคอร์เคสนะครับถือว่าเกมนี้เล่นได้สนุกเร้าใจเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านของโดมินิกโซบอสไลน์นะครับทำหน้าที่ในแดนกลางสมบูรณ์เลยครับมีการขึ้นเกมรุกเป็นหัวใจในการปั้นเกมคือตำแหน่งเขาอะเออคือบางทีไปยืนที่อื่นมันก็ได้แต่ว่าคือถ้าเล่นในตำแหน่งเขาเนี่ยเฉียบคมมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับแต่ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ต้องทำใจนิดนึงว่าถ้าหากว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนเพราะว่าทีมมันก็อาจจะต้องการ นักเตะนะครับเพราะว่ามันเจ็บเยอะไงส่วนทางด้านของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยนะครับเอ่อช่วยป้องกันไม่ให้ไบรตันได้โอกาสลุ้นทำประตูนะครับแล้วก็เปิดบอลยาวให้เคอร์เคสได้ลุ้นยิงแท็กเกิลยอดเยี่ยมคือพอชนะอะไรมันก็ดีไปหมดนะเออแล้วก็มีฟอเรนเวียสครับอาจจะเงียบๆไปบ้างนะครับเออแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยดูค่อนข้างดีขึ้นนะแล้วก็มีโอกาสพอสมควรนะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แบบวันนี้ไม่ได้เฉิดฉายคนอื่นมันฉายเยอะแล้วเอาจริงนะครับโคดี้กักโปครับนี่เป็นอีกหนึ่งคนนะที่เกือบทำประตูได้แต่ว่าล้ำหน้าไงนะแล้วก็สามารถเรียกฟาวล์ได้หลายครั้งเปิดบอลยาวให้ซาร่าเป็นคนตั้งบอลให้โซโบยิงประตูนำ สองศูนย์ ด้วยคือโยนมาก่อนนะให้กับทางด้านของซาร่าและตั้งไปนะครับส่งบอลให้เอ็นกูโมฮาได้ยิงประตูแต่โดนจับล้ำหน้าอีกฟอร์มโดดเด่นอยู่นะครับแล้วก็บังโมเทพโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะโอ้อันนี้ก็ต้องยอมว่าถือว่าสถิติส่วนตัวนี้ยอดเยี่ยมเลยนะทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ทั้งเอ่อเรียกจุดโทษได้ด้วยนี่คือกลิ่นของนักฟุตบอลระดับโลกนะครับแล้วต้องบอกจริงๆว่าของแท้นะกลับมาแล้วบังโมของแท้กลับมาแล้วคืออยู่ที่สไตล์การเล่นฟอร์มทีมด้วยว่าจะให้เขาเนี่ยเป็นตัวโจ๊กเกอร์แบบไหนนะถ้าให้ไปไล่บอลก็เหนื่อยละอายุเลขสามแล้วนะเออแต่ว่ายังมีความเร็วแล้วก็ความยอดเยี่ยมของเจ้าตัวอยู่นั่นเองคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วก็เคียซ่าโอ้โหสร้างอันตรายไม่ได้เลยมีโอกาสลุ้นยิงแต่ก็ทำได้ไม่ดีพอแหมได้รับโอกาสแล้วแต่ไม่โชว์เงี้ยทางด้านของเอ่อโค้ชอาร์เนอร์สล็อตก็อาจจะ ให้โอกาสน้อยนะคือมีโอกาสแล้วไม่ทำเนี่ยแบบนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับส่วนตัวสำรองคนอื่นๆก็มีโจโกเมสเอกิติเก้อย่างเงี้ยลงมาแต่ว่ามันก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่า สามศูนย์ แล้วไงนะครับเอ็นคูโมฮานะครับแรมซี่เอ่อทางด้านของแนวนี่อย่างเงี้ยครับก็ตามนั้นเลยนะครับแต่สรุปแล้วลิเวอร์พูลผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปได้ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับและทริปแดงเดือดห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับของเราจะไปสะเทือนอังกฤษกันนะครับแมนยูเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับมาดูกันให้แบบ ตาแฉะกันไปเลยว่าของจริงมันเป็นแบบไหนอย่างไรนั่นเองนะครับในการแข่งขันศึกแดงเดือดบอกได้เลยครับว่าจะเป็นประสบการณ์ที่จำไม่มีวันลืมแล้วครับเดินทาง สามสิบ เมษายนถึง หก พฤษภาคมนี้นะครับราคานี้ราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเติมแล้วนะครับสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง แปด แปด ห้า หก หก นั่นเองนะครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม สาม ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ